สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำหมูทอดแดดเดียวกันนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราจะนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม หลังจากที่เราหั่นหมูได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาผงนัว เกลือ น้ำตาล รสดี ซอสภูเขาทองนะครับ เราจะใส่น้ำตาลจำนวน3ช้อนนะครับผม และใส่ผงนัวอีก2ช้อนนะครับ ใส่รสดีเพิ่มอีก3ช้อนนะครับ และใส่เกลือ3ช้อนนะครับ และใส่ซอสภูเขาทองตามใจชอบนะครับ ส่วนผมจะใส่เป็น5เหยาะนะครับ และน้ำปลาตามใจชอบนะครับ ผมจะใส่เป็น3เหยาะนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราจะคลุกให้มันเข้ากันนะครับผม ขั้นตอนที่4นะครับผม เราจะตัดใบกล้วยนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ เราจะนำใบกล้วยที่เราตัดมานะครับ ไปกรีดครับ แล้วก็เอาไปเรียงเพื่อไปรองในการใช้ตากหมูนะครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่6นะครับ เราจะนำหมูที่เราหมักไว้นะครับ มาเรียงให้มันสวยงามนะครับ หลังจากที่เราเรียงเสร็จนะครับ เราจะนำหมูนะครับไปตากแดดนะครับ พอเราตากไปสักพักนะครับผม เราก็ไปเก็บหมูแดดเดียวที่เราตากไว้นะครับ ขั้นตอนที่9นะครับ เราจะตั้งน้ำมันเพื่อเตรียมทอดนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำหมูที่เราตากแดดไว้นะครับนำมาลงทอดนะครับ หลังจากทอดเสร็จนะครับ เราจะใส่จานแล้วตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ